บ่าวอีสาน พี่ พี่ก๊อตสวัสดีครับ เจ้าเงาะบ่าวอีสานสวัสดีครับ เจ้าเงาะอีสานสวัสดีครับ โอ้ยข่อยอ่านหมั่วแล้ว เจ้าเงาะยาซีน บ่าวอีสานสวัสดีครับ เงาะเท่าเป็นต่อสวัสดีครับ บ่าวอีสานผมสิไปแล้วเจ้าของบ้านบ่อ่าน บ่าวอีสานบายทุกคนบ่อ่านจะได้อ่านอยู่นี่แหม่ เจ้าเงาะยาซีน มุมสะพานก็สวยน้อย สวยมากๆค่ะ อีหยังวะบ่าวอีสานเขามาบ่ทักทายจะว่าเลยวะโอ้ยอีหยังวะเขามาทักทายแต่หมู่วะว่าทักทายเจ้าของบ้านเลย อะไรนี่ <coughs> ทำร้ายดิฉันอีกแล้วบ่าวอีสาน นี่ มุมโบสถ์ก็สวยค่ะบ่อ่านจากไหนอ่านเจ้าละจบแล้วนี่แหม่โอ้ยโอ้ยเป็นต่อเมืองร้อยเกาะ กล้องภาพออกมาสีสวย ขอบคุณค่ะ โอ้ย ลมแรงมากเลยค่ะ พี่รัฐาขอบคุณหัวใจพลังบวกนะคะบ่าวอีสานเมื่อเช้าก็สวัสดีแล้วยังจะสวัสดีอีกดิ โอ้บ่สวัสดีอีกก็ได้พ้อกันสิบเทื่อก็สวัสดีกันสิบเทื่อล่ะ คนฟินแลนด์เขาสวัสดีกันตลอดเด้ พี่ฝนทักเด้อบ่าวอีสานจุ๊บจุ๊บพี่ฝนบอก พี่รัฐาบอกทำงานด้วยพี่น้อย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ยังอยู่ให้กำลังใจกันอยู่ค่ะ ขอบคุณสิบหก love สิบสามกำลังใจ โอ้ย จะบอกว่าลมแรงมากเลยค่ะบ่าวอีสาน คุณรัฐาคนงามบ๊ายบายครับ เดี๋ยวขอหันฝั่งนี้นะคะ เพราะว่าลมมันแรงมากเลย ขอหันออกก่อน ลมมันน่าจะเข้าไปข้างในนะ อ่านเม้นช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังต่อสู้กับลมอยู่ค่ะ ลมแรงมาก บ่าวอีสานป้าดป้าดพี่ฝน บ่าวอีสานทักเด้อพะนะ พี่ก๊อตสวัสดีคุณรัฐา พี่ฝนฟ้าสวยสงสัยบ่าวอีสานจะขี้ใจน้อย <laughs> ไม่ใช่ขี้ใจน้อยได้พี่ฝนชอบกัดหนู พี่ง้อเท่าคุณรัฐาสวัสดีค่ะ พี่ก๊อตอาร์เมอร์สวัสดีบ่าวอีสาน เดี๋ยวมีคนปั่นจักรยานมา เดี๋ยวให้ดูฟ้านะคะ พี่ก๊อตอาร์เมอร์สวัสดีบ่าวอีสาน สวัสดีพี่เป็นต่อค่ะ บ่าวอีสานบ้านกะน้อยด้วยพี่ฝน โอ้ยแต่ว่าบ้านอีสานบ่าวบ้านอีสานหน่อยละบ้านพี่เด้มื้อเช้าคนมาเบิ่งตั้งยี่สิบห้ายี่สิบหกคนพุ่นน่ะ คนมาเบิ่งบักอย่างหลาย ขอบคุณสิบหก love สิบสี่กำลังใจนะคะ ลมแรงมากเลยค่ะบ่าวอีสานเป็นแมวชอบกัดหนู <laughs> พี่เป็นต่อ เมื่อวานยิ่งแต่กัด ตอนไลฟ์สดที่สองยิ่งแต่กัดใหญ่เลย เขาก็ปั่นจักรยานกัน บ่าวอีสานฮือพี่ว่าไป เห็นไหมบ่าวอีสานเป็นแมวชอบกัดหนู <laughs> เขาจะว่าผมคนบดีแล้วบ่าวอีสานน่ะ แมนบล่ะ กัดเจ้าละว่าหมู่บ้านน่ะนะ ดูวินไปรอบเดี๋ยวพาเดินไปเรื่อยๆค่ะ มันลม ลมมันแรงมากบอกเลย มันจะพัดคน เสียงเข้าไปไหมคะ เขาจะปั่นจักรยานชน ชนก้นเราแล้วนี่ ผมเรียบร้อย ผ้าพับไว้เด้อ ผ้ายับที่พับไว้ อุ้ยฟ้ามุมนี้ก็สวยค่ะ บ้านพี่ฝนก็น้อย เป็นเรื่องธรรมชาติค่อยๆเดินไปชิวๆค่ะ อุ้ยฟ้าตรงนี้สวยมากเลย ลมก็ดีดี พูดคำไหนไม่ได้เลย ผู้สาวสวยด้วยนี่ ให้ดูผู้สาว ไปแล้วเริ่มบดีล่ะ มาบ้าน มาบ้านดี อีหยัง บ่าวอีสานนี่ มาบ่ได้ก็สิถิ่มไปอีกล่ะ โดนรุม ไม่มีใครรุมเด้อขยอกซื่อๆ รักดอกถึงหยอกเล่นกะวะ ดูฟ้านะคะ ฟ้าสวยมากเลย มีคนเดินมา เราก็จะหลบหน่อยค่ะ มีคนเดินมาเราก็จะหลบหลบ